แล้วแต่ ก็ช่วงนี้ฝนช่วงนี้หน้าฝนนะ อย่าลืมกางร่มด้วยนะครับผมครับพกร่มด้วยเดี๋ยวไม่สบาย นะจ๊ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แต่การนะไม่เคยเปลี่ยนแปลง วันนี้มากันประมาณ ร้อยกว่าคนร้อยสิบเก้าคนนะครับผม โอเค อบอุ่นดีฮะ ก็ ก็ไม่เป็นไร น้อยเนื้อมันเกี่ยวอะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวกัน อะไรนะ สายมันเข้ากล้อง silhouette silhouette ใน silhouette อ่ะ ผมหันหน้านี้นะครับ
พี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
มีใครอยากถามอะไรไหมฮะ
ยืนแล้วมันออมแบบ
เปิดดีกว่า เปิดดีกว่า เปิดมันก็ silhouette ผมหน้าดำนะ
จะได้เห็นข้างหลัง
ไม่เป็นไร เอาเปิดก็ได้ สิบคำถาม
ข้างหน้านั่งหน่อยได้ไหมคะ
มีใครอยากถามคำถามอะไรไหมครับ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
มีครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ อะไรนะครับ เอ่อ น่าจะมีทั้งสองอย่างครับ แต่ว่ายังไม่รู้เมื่อไหร่ นะครับ รอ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  ครับผม คำถามที่สองครับ ไม่ไปมาลดีฟไปทำไมอ่ะ คือจริงๆอ่ะกันอ่ะเป็นคนคิดโปรเจกต์มาลดีฟ แล้วกันอ่ะบอกว่ากันกันบอกบอกบอกพี่พี่ทีมงานบอกลิศว่าลิศมันไปไปในห้องประชุมไง ไม่ใช่ห้องห้อง เอ อาร์ บอกว่าลิศ เดี๋ยวกันจะไปมาลดีฟนะ เหรอ ลิศบอกเหรอว่างเหรอบอกไม่ว่างหรอกแต่ว่าคิดแล้วว่าจะไปมาลดีฟไปกับแบบพาครอบครัวไปพาเพื่อนๆไป แล้วก็เอ่อ กะว่าจะไปหลังจากคอนเสิร์ตจบอะไรเงี้ยฮะ สุดท้ายมันไปก่อน น่าเกลียดมากคือแบบ คือแย่งโปรเจกต์เราไง แล้วก็ถ่ายรูปมาอวดกัน เฮ้ยทะเลสวยว่ะ ครับ อัพทุกวันเลย เดี๋ยวให้กันกันไปบ้างกันอัพทุกห้านาที แบบ แบบ แบบนิวยอร์กอะ รูปรูปแบบหลอกลวงอะ ใส่ชุดไทยครับ ใส่ อันนี้คำถามที่สามแล้วใช่ไหม เอาคำถามที่สามครับ ซิงเกิลใหม่ครับ เพลงแดนเหรอ เฮ้ย เพลงแดนเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยคนนี้เนี่ย รอรอฟัง แต่ว่า เพลงช้าผมก็แดนได้ ซิงเกิลใหม่น่าจะเร็วๆนี้ครับน่าจะเร็วๆนี้ แต่งเองเอ่อน่าจะถัดไปอีกสักระยะหนึ่ง เอ๊ะคำถามที่แปดแล้วนะครับผมตอนนี้ อ๋อเป็นเรื่องเพลง โอ้โหตาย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  อัลบั้มเหรอ อัลบั้ม รวมเองไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาไปรวมเองนะพวกซิงเกิลที่แบบ เราไปใส่ซีดีเป็น <laughs> อัลบั้มแบบกันเองอะครับ ขายยากนะ ซิงเกิล เดี๋ยวขอเขาแล้วกันเดี๋ยวผมไปขอเขาขอออกอัลบั้มหน่อยครับผม แฟนๆเรียกร้องเรียกร้องเหรอ อยากให้มีอัลบั้มเหรอครับผม โอเคได้ครับ เพิ่งจบไปไหมคอนเสิร์ต อ่ะ คำถามที่ห้าครับผมคำถามที่ห้า คนใหญ่สรพิษ คิดว่าไม่น่าครับผมไม่น่าจะมี ชอบ ชอบสองอย่าง คือบางทีเราทำอะไรแบบ ทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราก็ชอบนะร้องเพลงแต่พอเราเรามีคอนเสิร์ตอย่างสี่โพธิ์ดำเนี่ยครับ ผมก็เคยมาเล่นคอนเสิร์ตสิบกว่าเพลงแล้วพอมี part ละคร ขจรเนี้ย ผมก็คิดถึงละครเวทีเหมือนกันคิดถึงแบบ part ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นความสุขที่เราได้แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเฮ้ยต่อไปจะเป็นขจรแล้วนะ แล้วคือดีใจที่ทุกคนแบบหัวเราะไปกับเราอะไรเงี้ยก็ก็ก็ชอบทั้งสองอย่างชอบสองอย่าง น่ารักนะ ที่บอกว่าจะพักครับพักผ่อนครับ พักผ่อนคำถามที่เจ็ดใช่ไหม คำถามที่เท่าไหร่ครับ อ่าคำถามที่เจ็ดครับ สำหรับ เอ บี จี Band นะครับ ตอนนี้ คือผมมาบอกเพื่อนผมแล้วว่ามันใส่ไม่ได้แน่นอน คือแฟนๆใส่ไม่ได้แน่นอน คือเอวแต่ละคนเมื่อกี้จับแล้วโอ้โหนึกว่า บางคนต้องตัดอ่ะต้องตัดเดี๋ยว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 ทำไซส์ให้ให้ใหญ่ขึ้นครับเป็น Triple X R A B G ครับ ไม่ไม่ ก็ก็ตามแล้วแต่จะคิดครับผม ครับ อ่ะเปลี่ยนคำถามครับ เอ บี จี ข้ามไปคำถามที่แปดครับ วันเกิดอยากได้อะไร วันเกิดเนี่ยอยากได้สถานที่ก่อน เอาจริงๆนะอยากได้สถานที่ที่จะไปทำอะไรกัน ไปทะเลเหรอ ไปไปเพื่ออะไรเพื่ออะไร มีตังค์ไหม อ่ะไปทำบุญหรือไปทะเลหรือไป ไม่ทำบุญแล้วเหรอ วันเกิด ทำบุญที่ทะเลมีอะไรให้ทำบุญ อ่ะเดี๋ยวค่อยคิดกัน ถามว่าอยากได้อะไรอยากสถานที่ครับช่วยคิดช่วยคิดสถานที่หน่อยนะครับผมว่าอยากทำอะไรกันดี อ่ะคำถามที่เก้าครับ
หัวใจที่เคยจะบอกว่าจะให้แฟนคลับอ่ะจะมีค่ะ ถ้าให้อะไรแฟนคลับ
โอเคได้ได้ ทำทำทำ วันเกิดนะ วันเกิดโหยากเลย ครับจะพยายามครับจะพยายาม
นั่นไงโดนแย่งไปแล้ว มากแค่ไหนคะ
รักมากเอ่อ ขาดไม่ได้
ถ้าวันนึงไม่เห็นป้ายไฟจะทำยังไงอ่ะ
ฮะ
ถ้าวันนึงไม่มีป้ายไฟเลย
แล้วแต่ แต่แต่ก็จะร้องเพลงแบบแล้วฉันน่ะสำคัญ สำคัญทุกฝ่ายครับสำคัญทุกฝ่ายนะครับไม่แค่ไม่